อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนั้นนะครับ เรื่องของส่วนได้เสียส่วนได้เสียเนี่ยเป็นหลักในการพิจารณาของบริษัทประกันอันดับแรกเลยนะครับว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย คือเราต้องแบ่งเป็น2องค์ประกอบก่อนองค์ประกอบแรกคือผู้เอาประกันครับ ในสัญญาประกันภัยในกรมธรรม์จะบอกว่าใครเป็นผู้เอาประกัน2ครับก็คือวัตถุที่เอาประกันภัยเช่นถ้าเราทำประกันภัย อัคคีภัยบ้าน วัตถุเอาประกันก็คือบ้าน ถ้าเอารถวัตถุเอาประกันก็คือรถครับเพราะฉะนั้น2ส่วนนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกันจะแยกกันไม่ได้ นะครับถ้าแยกกันปุ๊บ ส่วนได้เสียจะไม่เกิดขึ้นเราไม่อาจที่จะเรียกร้องค่าสินไหมได้เลยครับนั้นผู้เอาประกัน สมมุติผู้เอาประกันขับรถคันที่ขับอยู่เนี่ยนะครับ คันนี้นะครับก็คือคันนี้ขับอยู่เนี่ยคันนี้ทำประกันเอาไว้กับบริษัทกนะครับ ปรากฏว่าคนขับ คือผู้เอาประกันภัยเนี่ยนะครับ อาจจะระบุชื่อหรือไม่ระบุชื่อในกรมธรรม์ก็ได้ นะครับถ้าระบุชื่อก็ต้องเป็นคนนั้นขับ ถ้าไม่ระบุชื่อเป็นใครก็ได้ขับรถคันนี้คือวัตถุที่เอาประกัน ปรากฏว่า คนขับ นะครับถ้าไม่ระบุชื่อเป็นใครก็ได้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าขับรถคันนี้ไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง เห็นไหมครับ มันมีความสัมพันธ์ระหว่างผู้เอาประกันภัยกับวัตถุที่เอาประกันภัยก็คือรถยนต์ผู้เอาประกันภัยอาจจะเป็นนายกซื้อประกันไว้ นะครับเป็นผู้เอาประกันภัยแต่ในช่องที่เขียนไว้ว่าระบุผู้ขับขี่ไม่ได้ระบุไว้ ก็คือเป็นใครก็ได้ นะครับที่มาขับรถคันนั้นแต่จะต้องมีใบขับขี่ นะครับ ถ้ามีใบขับขี่ไม่ได้นะครับคนละเรื่องกับใบขับขี่หมดอายุนะครับ เพราะนั้นนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้เอาประกัน กับวัตถุที่เอาประกันเพราะนั้นใช้ได้กับทุกกรณีของประกันภัยครับ เห็นไหมครับ ถ้าประกันภัยรถยนต์ประกันภัยจักรยานยนต์ประกันภัยบ้านอัคคีภัยประกันภัยทรัพย์สินเห็นไหมครับนี่คือวัตถุที่เอาประกันภัยครับคือที่ผมพูดมา สิ่งต่างเหล่านั้น ส่วนผู้เอาประกันภัยก็คือ ที่ระบุในสัญญาประกันภัย นะครับเพราะนั้นเราต้องเข้าใจ2ส่วนนี้ว่ามีความเกี่ยวข้องกัน นะครับ คลิปหน้าเรามาพูดต่ออีกเรื่องของ ส่วนได้เสียที่ประเมินค่าเป็นเงินได้ครับ